ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น พระไตรปิฎกออนไลน์ เล่มที่ สามสิบสองขีดสอง หน้า หนึ่งร้อยสิบแปด และเล่มที่ สามสิบสามขีดหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า พระสุตตันตปิฎก ขุนทกนิกาย อประธาน สอง สีหาทนิยวรรค หมวดว่าด้วยการถวายแท่นสีหาสน์ ลำดับที่เก้า โสปากเถราปทาน พระอรหันต์ลำดับที่ยี่สิบในพระไตรปิฎก พระโสปากเถระประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิทธัตถะได้เสด็จมายังสำนักของข้าพเจ้า ผู้กำลังทำความสะอาดเงื้อมเขาอยู่ที่ภูเขาสูงเทือกประเสริฐ ข้าพเจ้าเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามา จึงปูลาดเครื่องปูลาด ถวายอาสนะดอกไม้แด่พระพุทธเจ้า ผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้คงที่ พระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ได้ประทับนั่งบนอาสนะดอกไม้แล้ว ทรงทราบคติของข้าพเจ้าแล้ว จึงตรัสสภาวะไม่เที่ยงว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้นคือนิพพานเป็นความสุข พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้สิ่งทั้งปวงคือธรรมทั้งหมด ผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้องอาจกว่านรชน ทรงเป็นนักปราชญ์ ครั้นตรัสดังนั้นแล้ว ได้เสด็จเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้าดังพญาหงส์ ข้าพเจ้าละทิฏฐิของตนแล้ว เจริญอนิจจสัญญากำหนดความหมายไม่เที่ยงแห่งสังขาร ครั้นเจริญอนิจจสัญญาได้วันเดียวก็สิ้นชีวิตณที่นั้นเอง ข้าพเจ้าเสวยสมบัติทั้งสอง แล้วถูกกุศลมูลตักเตือน มาถึงภพสุดท้ายได้เกิดในตระกูลพ่อครัว ข้าพเจ้าออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต มีอายุเจ็ดขวบก็ได้บรรลุอรหันตผล ข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรมีจิตเด็ดเดี่ยว ตั้งมั่นอยู่ในศีลด้วยความดี ให้พระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐยิ่งทรงพอพระทัยแล้ว ได้อุปสมบท ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายอาสนะดอกไม้ ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เจริญสัญญาไว้ครั้งนั้น เมื่อเจริญสัญญานั้นอยู่ข้าพเจ้าได้บรรลุความสิ้นอาสวะแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด อภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล สวัสดีค่ะ